โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Blue Archive นะครับเป็นเกมประเภท Action อาร์ พี จี สไตล์ เอช ดี สะสมตัวละครนักเรียนน่ารักน่ารักเอาออกไปประจนภัยต่อสู้กับศัตรูนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูอีเวนต์พิเศษที่มีการจัดขึ้นมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยนะแล้วก็ตัวเกม mechanic เป็นประมาณไหนเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนแล้วกันว่า setting ของโลกในเกม Blue Archive เนี่ยมันมีการ setting เนื้อเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย setting เนี่ยจะอยู่ในเมืองแห่งการศึกษาที่ประกอบไปด้วยโรงเรียนต่างๆตามพื้นที่เขตปกครองเนี่ยจะมีระบบปกครองแบบสหพันธ์โดยมีองค์กรนักเรียนทำการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยในคิโวทอสนะครับพูดง่ายๆคือในเมืองคิโวทอสเนี่ยจะมีการบริหารจัดการโดยนักเรียนทั้งหมดเลยเป็นโลกที่นักเรียนเนี่ยเหมือนเป็นใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ setting ของเขาแต่แล้วนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อประธานองค์กรนักเรียนหายตัวไปนะครับทำให้องค์กรนักเรียนเนี่ยกลายเป็นอัมพาอัมพาตนะปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับในเมืองคิโวทอสเนี่ยนะที่ประธานเคยยับยั้งไว้เนี่ยนะครับคือปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีการเกิดปัญหานะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เหนือบ่ากว่าแรงที่มนุษย์เนี่ยจะสามารถจัดการได้เนี่ยและเพื่อป้องกันเนี่ยปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับทางองค์กรนักเรียนเนี่ยจึงได้ขอเชิญเซนเซนะครับหรือก็คือตัวละครเรานั่นเองที่เป็นอาจารย์เนาะนะของชมรมสืบสวนเนี่ยนะมาให้แก้ปัญหาต่างๆเนี่ยในเมืองคิโบทอสขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องเราจะได้รับบทเป็นเซนเซในการบริหารนักเรียนนะครับในการเอาไปแก้ปัญหาต่างๆนานาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ๆประธานองค์กรนักเรียนก็หายตัวไปนะครับมันก็เลยเกิดปัญหานู่นนี่นั่นขึ้นมาเองนะแล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ย mechanic ของเขาเนี่ยจะมีการจัดทีมตัวละครหลักเนี่ยจะมีสี่ตัวออกไปต่อสู้ตัวละครรองอีกสองตัวเพื่อออกมาใช้ skill ช่วยเรานั่นเองซึ่งสายต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีสาย ดี พี เอส สาย tank สาย support แล้วก็จะเป็นสาย healer ที่เป็นลูกบวกประมาณนี้นะครับแล้วก็การจัดทีมเนี่ยเราสามารถกดไปที่ตรงนี้จัดทีมอ่าแล้วก็เราสามารถกดอัตโนมัติได้หรือว่าเราจะเลือกตัวละครที่เราต้องการเอาลงเองก็ได้เหมือนกันเห็นไหมนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันเลยแล้วก็การแพ้ทางชนะทางเนี่ยก็มีเหมือนกันอย่างเช่นปัจจุบันตัวละครของผมเนี่ยเป็นการโจมตีสีแดงหมดเลยใช่ไหมอ่าป้องกันบางตัวละครเป็นสีเหลืองบางตัวละครเป็นสีแดงเนี่ยการแพ้ทางชนะทางเนี่ยมันดูกันยังไงใช่ไหมไปที่ด่าน
こんにちは。
dungeon เลยครับ
今日初めて先生と会った人は、
ไปที่ตรงนี้อ่างานนะครับกิจกรรมแล้วก็ไปที่ตัวของภารกิจนะครับแล้วก็
私。よし。
dungeon ต่างๆเนี่ยสังเกตครับเราจะสามารถดูข้อมูลศัตรูได้ ข้อมูลศัตรูคือการโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นการโจมตีทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีเกราะเนี่ยเป็นเกราะเบาสีแดงแล้วก็จะมีเกราะเป็นเกราะหนักสีเหลืองใช่ไหมเราจะสามารถดูการแพ้ทางได้จากตรงนี้ครับเปรียบเทียบครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นเกาะเกาะทั่วไป เกาะเบา เกาะหนัก เกาะพิเศษ เกาะยืดหยุ่น ข้างบนจะเป็นการโจมตี การโจมตีทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็น normal หรือว่าเป็นกลาง ไม่แพ้ทาง ไม่ชนะทางของเกาะประเภทไหนเลยนะ การโจมตีประเภทระเบิดหรือว่าสีแดงจะเป็นกลางนะครับ หรือว่า normal กับเกาะทั่วไปแล้วก็เกาะหนัก แต่ว่าเกาะเบาที่เป็นสีแดงเนี่ย การโจมตีระเบิดสีแดงจะแรงขึ้น ง่ายๆเลยคือการโจมตีเราเป็นสีแดง เราโจมตีเกาะที่เป็นสีแดงแรงขึ้น แต่ว่าถ้าเราไปโจมตีเกาะสีฟ้าที่เป็นพิเศษ เกาะสีม่วงที่เป็นเกาะยืดหยุ่นเนี่ย เราจะแพ้ทาง damage ที่เราทำได้จะน้อยลง เพราะฉะนั้นศัตรูเนี่ยเป็นเกาะสีแดงใช่ไหม ในส่วนตัวของด่านเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวของการโจมตีสีแดงเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เยอะขึ้นด้วยประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ mechanic ของเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นการเล่นแบบง่ายๆสไตล์ เอส ดี คือเราเนี่ยต้องกดที่มุม Start ครับ แล้วไปจัดทีม อย่างที่บอกเราให้กด auto ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดโจมตีไป ซึ่งการโจมตีเนี่ยนะครับเราต้องกดเริ่มภารกิจก่อนนะครับ Start ปุ๊บเนี่ย
この辺に美味しくて有名なお店があった気がする。
แล้วก็เราสามารถจบ turn ได้ แต่ว่าถ้าเราจะเริ่มโจมตีเนี่ยให้เราคลิกไปที่ตัวนั้นๆเลยนะ หรือว่าด่านนั้นๆนะครับ แล้วเขาจะเป็นการกระโดดขึ้นไป ซึ่งใน turn หนึ่งเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็การเล่นเนี่ยเราสามารถปิด
敵のおやつを全部奪うわよ。
auto ได้ ปิด auto คือปิด auto skill นะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยยังโจมตีอยู่สังเกตเห็นไหมครับ
無駄よ。
อ่า เราสามารถกด auto ได้ ซึ่งการใช้ skill อ่ะสังเกตครับ มันจะมีอ่าเรียกได้ว่าเป็น Energy แล้วกันนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีการใช้
まだ終わらないわよ。
Energy ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้ใช้สี่ใช่ไหม เมื่อเรากดใช้เนี่ยมันก็ใช้
パターン分析中。
Energy ไป สี่ แต้มนะครับ หรือว่าถ้าเรากด auto ไปเลยเนี่ย ถ้า Energy ครบเนี่ยมันก็จะเลือกใช้ skill ของตัวละครนั้นๆเองนะครับ
記録ゼロゼロ発見。観察開始。この瞬間を待っていたのだ。
แล้วก็ตัวเกม Blue Archive เนี่ยเราแบบว่ารับบทเป็นเซนเซในการควบคุมตัวของนักเรียนที่ถือปืนนะ
逃がしません。これはまだ終わらないわよ。
และ mechanic ของเกมเนี้ยมันมีถือปืน เพราะฉะนั้นมันต้องมีกำบังให้เราหลบด้วยบางด่านเนี่ยจะมีกำบังให้หลบอะไรประมาณนี้ด้วย
私たちの勝利。
สิ่งกีดขวางเราสามารถหลบได้แล้วก็ยิงเราจะได้รับ damage น้อยลง หรือว่าอีกฝ่ายไม่สามารถทำ damage กับเราได้ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ผมได้ สาม แต้มไปใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยนะครับพอเราเล่นไปแล้วเนี่ยเราจะต้องจบ turn นะ เพราะว่าตัวละครเราเป็นสีเทาๆแล้วนะครับ แล้วอีกฝ่ายเนี่ยจะวิ่งมาตีเราเองอัตโนมัติ อ่า ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะ อ่า เราก็เริ่มต้นใหม่ครับ เราก็กด auto ได้ ซึ่งเราสามารถกดความเร็วได้นะ
敵のおやつを全部奪うわよ。
แต่ว่าต้องผ่านด่าน
勝利を
หนึ่งขีดห้า ไปก่อนนะครับ
証明するわ。
ซึ่งสังเกตด่านเนี่ย อย่างอย่างที่บอกครับ บางด่านอาจจะมีตัวของสิ่งกีดขวางให้เราหลบ บางด่านก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ยิงปืนกันแบบ
エネルギー充填。まだ終わらないわよ。発見。
หน้าด้านๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกม
これは痛いですよ。
mechanic เนี่ย มันจะมีด่านอยู่ประมาณ
記録ゼロゼロ
สามประเภทอ่า
観察開始。
ด่านที่เป็นตัวของตึก
逃しません。
ด่านที่เป็นตัวของสนามโล่ง
無駄よ。
อย่างเช่นตัวนี้
みんな
ด่านที่มีแบบว่าสิ่งกีดขวางอะไรประมาณนี้
後ろに下がって。まだ終わらないわよ。
ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีการแพ้ทางชนะทาง สร้าง damage ได้น้อยลงมากขึ้นตามแต่ละตัวละครตรงนั้นด้วยก็มีเหมือนกัน
苦しむに慣れて。ま、ここまでは計算通りね。
เออ นะครับ เราต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ยด่านแต่ละด่านเนี่ย
まだ終わらないわよ。
มันเป็นประเภทไหน อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้เจอเราเจอแบบพวกไอตัว
逃しません。私
รถถังแล้วใช่ไหมนะครับ ปุ๊บปับปุ๊บปับไปอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็น mechanic การเล่นของตัวเกม Blue Archive นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกตัวละครเนี่ยเป็นตัว
簡単な任務でした。
เอส ดี น่ารักน่ารักเนาะแต่ว่ามีภาพ สาม ดี ที่ค่อนข้างสวยแบบเบิ่มเบิ่มคือหรือคือหรือเหมือนกันนั่นเองนะ อ่ะอันนี้คือเราก็กดเล่นไปครับแล้วก็กดจบ turn อีฝ่ายจะมาตีเราไหมอ่าอีฝ่ายก็กดมาตีเรานะครับ พอมาตีเราปุ๊บนะครับอย่างที่บอกคือเราก็เล่นต่อไปสังเกตด่านนี้มีสิ่งกีดขวางใช่ไหมนี่ครับ
おやつを食べるために次の目標地点に移動しましょう。勝利を
ตัวของสายแท้งที่ยืนหน้าเนี่ยเขาก็จะสามารถหลบ
証明するわ。無駄。
ไปตัวในสิ่งกีดขวางนี้ได้เห็นไหมเนี่ยบางตัวละครเนี่ยก็สามารถหลบได้นะแต่ว่าบางตัวที่เน้นเป็นตัวยิงไกล
うんうん。まだ終わらないわよ。
sniper อย่างเงี้ย
覚悟しなさい。
เขาก็จะไม่ค่อยหลบเขาก็จะยืนเลยเห็นไหมอ่ะบางตัวละครเป็นสายแท้งเหมือนกันเนี่ยตัวนี้แท้งนะแต่ว่าเน้นหลบแต่ว่าตัวนี้คือเขาก็ยืนกันหน้าด้านๆเลยซึ่งมันจะมี status
閃光弾投擲。逃しません。みんな、まだ終わらないわよ。って。
ของตัวละครเนี่ยที่เขาเขียนบอกไว้ในสไตล์การเล่นของแต่ละตัวละครด้วยเดี๋ยวเราไปดูตอนเราจบด่านนี้แล้วกันนะครับเนาะ
ここはもう安全です。適応完了。
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้หลบนะแต่ว่าตัวนี้ไม่หลบเลยครับยืนยิงเพราะมีฮิวไงยืนยิงกันหน้าด้านๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเออนะ
もう大丈夫。まだ終わらないわよ。行くわよ。移動する。
อ่ะเราไปเจอบอสแล้ว
逃しこれ一つで身動きできなくなるぞ。
เจอบอสตัวนี้มีฮิวครับอย่างที่บอกคือยืนอัดเลยนะครับยืนอัดแบบด้านๆอย่างนี้เลยแหละนะ
これは無駄よ。合理と理性は無慈悲。まだ終わらないわよ。
ยิงต่อไปครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับอ่ะแล้วก็ตัวละครเนี้ยจะสามารถสร้าง barrier ด้วยอ่าแต่ตัวละครเนี่ยก็จะมีแบบ mechanic การเล่นที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับแล้วก็เกม
全力で行く。隠れます。敵
Blue Archive เนี่ยเผื่อใครเป็นสายฟรีหรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งเข้าเล่นมาเนี่ยถ้าสมมุติเราเล่นตาม
発見。前方へ閃光弾を。まだゼロゼロ逃しません。
tutorial ที่เขากำหนดไว้ให้เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมีให้เราเปิดกาชาฟรีซึ่งการันตีตัวละครสามดาวหรือว่าสีลุ้งด้วยแล้วได้สูงสุดสามตัวของผมเนี่ยได้ตัวนี้มาครับเห็นไหมสามดาวตัวนี้นะครับตัวนี้สามดาวแล้วก็จะมีตัวของน้องหูกระต่ายเนี่ยที่เป็นสามดาวเหมือนกันที่เขาแจกฟรีมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ reset ได้สูงสุดสิบครั้งซึ่งเราก็ลุ้นว่าเฮ้ยเราอยากได้ตัวละครไหนหรือเราอยากเล่นเป็นในส่วนตัวของแบบว่าตัวละครสามดาวเยอะๆอย่างเช่นผมเนี่ยเน้นสามดาวเยอะผมก็เลยเลือก
パトロールを終了します。もうご飯の時間だよ。
roll ที่มันเป็น roll มีสามดาวสามตัวอ่าแต่ว่าเราสามารถกดอ่าบันทึกไว้ได้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวละครเนี่ยเราสามารถไปดูที่นักเรียนได้ครับ
遅かったですね。また寝坊。
อ่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีบอกความสามารถอยู่นั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าเรามาดูตัวนี้นะ อ่าน้องคนนี้นะครับที่เป็นน้องแกะนะน้องแกะเนี่ยนะครับสังเกตว่าเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีใช่ไหมอ่าเป็นประเภทโจมตีเป็นการโจมตีแบบระเบิดหรือคือสีแดงอ่าเป็นเกาะเบาใช่ไหมแล้วสังเกตมันจะมีรูปตรงนี้ครับเป็นรูปเมืองยิ้มอ่ารูปในที่แบบไอตัวเป็นภูเขาเนี่ยเป็นหน้าบูดอ่ารูปตรงบ้านเนี่ยเป็นรูปแบบว่าหน้าแบบจื่นๆใช่ไหมสังเกตครับเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะว่าเอ้ยแต่ตัวละครเนี่ยมันมีการแพ้ทางชนะทางอะไรสังเกตครับในเมืองเนี่ย อันนี้เขาเรียกเมือง อ่าอันนี้กลางแจ้งอันนี้ในอาคาร ซึ่งถ้าตัวละครเป็นรูปหน้ายิ้มสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเราสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นรูปแบบว่าสีเหลืองเจือนๆเนี่ยแสดงว่า damage ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบหน้าบูดเลยสีแดงเนี่ยคือเราสร้างความเสียหายได้น้อยลงอ่าแสดงว่าตัวของน้องแกะเนี่ยนะครับเขาจะสร้าง damage ในเมืองเนี่ยนะด่านที่เป็นในเมืองเนี่ยเยอะขึ้น ด่านที่เป็นกลางแจ้งเนี่ย damage น้อยลง ด่านที่เป็นในตัวของไอตัวบ้านตัวเนี้ยนะครับก็จะ damage แบบคงที่ธรรมดาอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมอ่าแล้วก็ mechanic อย่างที่บอกครับคือจะมีการ up skill ด้วยอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธที่เป็นอาวุธเฉพาะทางของเขาเองด้วยเหมือนกันนั่นเองครับเนาะหลักๆคือตัวละครเนี่ยมันจะจัดอยู่หมวดประมาณนี้นั่นเองสามารถ up ดาวได้นะครับนู่นนี่นั่นเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวของอีเวนต์ใหม่ที่เป็นตู้กาชา raid นะครับที่จะเข้ามาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และก็ออกไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเอง ระยะเวลาเนี่ยอยู่ไม่นานนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเป็นตัวละครอะไรนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับน้องยูคาริตัวละครระดับ สาม ดาวตัวใหม่นั่นเองนะครับ
いなくなってしまった委員長の代わりにミドモにできること。なればミドモが代表に。ブルーアーカイブ百花繚乱編だいいっ章開幕ですわ。
ตัวละครของเขาเป็นสายโจมตีนะประเภทการโจมตีเนี่ยเป็นประเภทสั่นสะเทือนก็คือสีม่วง ซึ่งสีม่วงเนี่ยสามารถโจมตีสิ่งกีดขวางให้แตกและก็ระเบิดได้อ่าประเภทเกราะเนี่ยเป็นเกราะบะอ่าเกราะหนักนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สร้าง damage เนี่ยนะครับจากในเมืองเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของกลางแจ้งเนี่ยอยู่ในระดับกลางใช่ไหมแล้วก็ไอตัวบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในระดับแย่ทำ damage น้อยลงเลยแล้วก็ความสามารถของน้องเนี่ยนะครับก็คือสร้างความเสียหาย สามร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีนะครับอ่าแล้วก็ทำให้อ่าการการันตีสร้างความเสียหาย critical เนี่ย สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีทุกครั้งที่สามารถสะสม สิบ คำภาวนา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี่ยจะมีการ stack สถานะคำภาวนา แล้วจะสร้าง damage critical เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่าจากการโจมตีธรรมดาเนี่ย สามร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้คือเป็นการ skill กดใช้เนาะแล้วก็ skill พื้นฐานครับ ได้รับคำภาวนา ยี่สิบ คำภาวนาทุกๆ สี่สิบ วินาทีนะครับสามารถสะสมได้สูงสุด ห้าสิบ ชิ้นอ่าเพิ่มค่าโจมตีนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยคือตัวนี้ทุกๆ สี่สิบ วิจะได้คำภาวนา ยี่สิบ หน่วย สามารถสะสมได้ ห้าสิบ หน่วย แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เขาเองเลยเนี่ยนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ skill ติดตัวอีกอันนึงนะครับ เป็นเพิ่มความเสียหาย critical ยี่สิบ หกเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยได้รับคำภาวนาเท่ากับค่า skill ที่ฝ่ายเราใช้ พูดง่ายๆคือถ้าเราใช้ skill อย่างที่บอก stack อ่ะ energy ห้า stack เราก็จะได้คำภาวนา ห้า stack สามารถสะสมคำภาวนาได้สูงสุด ห้าสิบ ชิ้นนะ ทุกครั้งที่ได้รับคำภาวนา สิบ ชิ้นจะเพิ่มความเสียหาย critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นเวลา สิบห้า วินาที เพราะฉะนั้นตัวละครของน้องยูคาริเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เพิ่ม damage critical ได้โคตรแรงมากๆ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปิดตู้นี้เลยแล้วกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้เขาหรือเปล่าเนาะแล้วก็ถ้าใครเข้ามาเกมรอบแรกเนี่ย
遅かったですね。
ของแจกโคตรเยอะ
また寝坊したのです。
บอกได้เลยว่าผมเพิ่งเลเวลสี่นะ แต่ว่าสังเกตครับของแจกเยอะมากนะครับ นี่นี่ปัจจุบันผมมีเพชรประมาณ สี่พัน
遅かったですね。
นะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเปิดตัวของตู้นะฮะน้องอ่าตัวของยูคาริเลยแล้วกันนะครับ
また寝坊したのですか？
กดแบบ สิบ ครั้งนะครับ เพราะว่าเขาแจกมาให้ฟรีมั้งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้ารู้สึกว่าไอตัว mechanic ตัวเนี้ยมันเป็นสีลุ้งตรงหน้าหัวน้องเนี่ย เฮ้ย สีลุ้งปะวะ สีลุ้งปะวะ เรามีโอกาสที่จะได้สูง อ้าว อ้าว อ้าว
ご主人様と一緒に
เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่แบบน้องเอากระดาษมาเปี้ยงอะแล้วมันเป็นสีฟ้า
楽しい一日を始めちゃおう。
จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าน้องเอากระดาษมาเปี้ยงนะครับ แล้วแม่งเป็นสีลุ้งบึ๊บขึ้นมาน่ะ การันตีแน่นอนว่าได้ตัวละครสีลุ้ง มาดูซิ เอายูคาริมาตั้งแต่ดอกแรกเลยครับ เฮ้ย
二度もは
ของจริง
金もは
ของจริง
金の工事ゆかりと申します。
เอ้ยอันนี้คือดวงผมมาจริงนะ เฮ้ย รอบแรกได้เลยแล้วเป็นเปิดแบบฟรีด้วยนะเพราะว่าผมแบบว่าได้ใบฟรีจากที่เขา
誇り高き百花繚乱の一員として先生のために
อ่าแจกมาให้อะนะ
誠心誠遅かったですね。
ที่แบบเริ่มเล่นใหม่อะเรามารับตรงเนี้ย
ま、
คือมันจะได้ของฟรีมาเลย เพราะฉะนั้น
こんにちは。
easy ครับเอ้ย
今日初めて先生と会った人は、
เดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูหน่อยนะว่าเฮ้ย น้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างละกันนะครับ เอ้ย โชคดีอยู่นะ อ่ะ ลงด่านนี้เลยละกันนะครับ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ โชคดีครับ อันนี้บอกเลยว่าโชคดีนะ อ่ะ จัดทีมหน่อยนะครับ เอาตัวละคร อ่า หนึ่งดาวออกแล้วกัน อ่า เอาตัวนี้เข้าแทนนะครับ เป็น damage ประเภทสีม่วงนะครับ
快進撃のお時間ですのね。
ทำลายสิ่งกีดขวางได้ดี แล้วก็เกาะเป็นเกาะเบานั่นเองเนี่ย ไอเป็นเกาะหนักพูดผิดนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิน้องแบบเฮ้ยทำ
あー、
damage อะไรประมาณไหนบ้างนะ
この辺に美味しくて有名なお店があった気がする。
อันนี้เราโจมตีตรงนี้แล้วกัน เริ่มภารกิจครับ ผมโจมตี rank สามดาวก่อนแล้วกันเนาะ สังเกตว่าในด่านเนี่ยจะมีตัวของราเมงด้วย เรากินแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ประมาณนี้นะ อ่า โอเคไปนะครับอันนี้คือผม
敵の全部ここまでは計算通りね。
ขออนุญาตกด auto ไปเลยแล้วกัน เอ้ย เรายังไม่กด auto ดีกว่า เราลองใช้ skill
無駄よ。
ultimate เนี่ยของน้องยูคาริดูก่อนนะว่าเฮ้ย
無駄よ。行くわよ。
เจ็ด Energy เนี่ย มันจะแรงขนาดไหนกันเชียวนะครับเจ็ด
まだ終わらないわよ。
Energy เลยนะ
実験記録ゼロゼロ隠れるわ。
แล้วอย่างที่บอกคือถ้าเราใช้ตัวเนี้ย นะครับอ่าเป็นการโจมตีแบบ
支援をお願い。
เอ โอ อี หรือก็คือวงกว้างนะครับ
二度もの決意を込めて。
ดูดิโหแล้วแม่งโคตรกว้างเลยนะ โอ้โห สมกับเป็น เจ็ด Energy ครับ เวอร์วังอลังการเหลือเกิน โอ้โห เป็นการวางบอร์ดอืมอู้เป็นการสร้างดอกไม้นะครับ
全力で。これは痛い。まだ終わらないわよ。
เป็นวงแล้วก็ค่อยๆแบ่งเบ่งบานแล้วก็ระเบิดตูมนะครับก็เรียบร้อยตามระเบียบไปนะ
計算が合っていればすぐに次の目単なる計算結果に過ぎない。
แล้วก็น้องแกะผมจะด้องแล้วตอนนี้
やりましょう。開始。
ฮัลโหลนะน้องแกะด้อง
私が
เอาเรียบร้อยครับ
ここまで。
โอ้ น้องแกะคือเมื่อกี้ไปเราไปใช้
まだ終わらないわよ。
skill ของน้องยูคาริไปเนาะ แต่ว่าน้องแกะมันมี heal ไง แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ ก็เรียบร้อยไปนะตัว เอ้ยไม่ใช่น้องแกะสิ
よく狙って。
น้องแกะอยู่ข้างหลัง
一番
อีกตัวหนึ่งคือเป็นน้องใส่ชุดสีชมพูนะ
観察開始。
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ easy ไปเลยตุยเย่ไปก่อนเพื่อนนะครับ
まだ終わらないわよ。このまま
เพราะว่าเราไม่ได้กดตัวของ skill ของเขาไปนั่นเองเนาะ ก็คือหลักๆเนี่ย skill ของน้องยูคาริเนี่ยจะมีประมาณนี้
みんな
ซึ่งสังเกตการยืนของน้องเนี่ย
後ろに下がって。まだ終わらないわよ。
เป็นการโจมตีประเภท sniper ด้วยนะ อ่า ยืนยิงอยู่ข้างหลังนะครับ อ่า เน้นหลบในสิ่งกีดขวางก็ยิงปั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 งนะ
計算通り
ก็ว่ากันไป
完璧。
อ่า หลักๆคือจะประมาณนี้ละกัน เพราะฉะนั้นเผื่อใครอยากได้ตัวละครน้องยูคาริเนี่ยอย่าลืมมาเปิดกาชาด้วย เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยอยู่แค่ สิบสี่ พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาแค่นั้นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นใครพลาดแล้วพลาดเลยอย่าลืมด้วยละกันนะครับ แล้วแล้วก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ใครอยากดาวน์โหลดเกมมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนๆมาดาวน์โหลดเกมมาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ